ในโลกใบนี้มีวิธีฝึกฝนเคล็ดวิชามากมายหลายแขนง การฝึกยุทธในแบบของลัทธิเต๋าเป็นการฝึกฝนที่ได้รับความนิยมมากที่สุด รองลงมาก็ตามด้วยการฝึกยุทธของนิกายพุทธ ทั้งสำนักขงจื้อและสำนักฝึกปฏิบัติต่างๆที่เหลือก็ยากที่จะได้รับการยอมรับว่าสง่างาม และหนึ่งในวรยุทธ์ที่หายไปตามกาลเวลานั่นก็คือการใช้คาถาเวทมนต์ ยิ่งไปกว่านั้น อาคมคาถาส่วนใหญ่นั้นจะชั่วร้ายเป็นอย่างยิ่ง เหล่าผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ที่ฝึกฝนตัวเองในวิถีแห่งลัทธิเต๋า พวกเขาจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากการใช้คาถาอาคมพวกนี้ได้มากเท่าที่ควร เมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไป คาถาอาคมก็เริ่มจะถูกผู้คนจากฝ่ายธรรมะปฏิเสธ สุดท้ายแล้วมันจึงได้ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลา เพราะแบบนั้นผู้ที่ใช้คาถาอาคมจึงได้ลดน้อยลงเป็นอย่างมาก จนแทบจะไม่หลงเหลือเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อ ในพระราชวังมีคนที่สามารถใช้คาถาอาคมได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์เจ้าคะ ได้โปรดปลดปล่อยศิษย์คนนี้ออกจากพันธนาการนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ดูเหมือนว่าค่าความจงรักภักดีของนางตอนนี้จะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย เจ้าเย่ ข้าได้เคยบอกไปแล้วนะ ว่าข้าจะไม่อ่อนข้อให้กับผู้ที่กล้าทรยศต่อตัวข้า ศิษย์เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ศิษย์คนนี้เต็มใจรับทุกการลงโทษของอาจารย์เจ้าค่ะ ทั้งการกระทำและสีหน้าของเจ้าเย่รูปนี้ช่างน่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง พอเอ็ดเห็นและเอ็ดก็สงสารขึ้นมาทันที ทุกคนคิดว่าไงบ้างขอรับ น่าสงสารจริงๆใช่ไหมขอรับ เจ้าจะต้องโดนข้าลงโทษแน่ๆ ศิษย์ผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ หยวนเอ๋อส่งจดหมายไปถึงศิษย์พี่ของเจ้า บอกให้เขามาพาตัวเจ้าเย่กลับไป แล้วก็ลงโทษเธอซะ รับทราบเจ้าค่ะ หลังจากที่ลู่โจเดินจากไป หยวนเอ๋อก็ได้กระโจนเข้าไปหาเจ้าเย่ ข้ารู้ว่าศิษย์พี่นั้นไม่เหมือนกับไอ้เจ้าคนทรยศเย่เทียนซิน ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ ยังไงซะเรื่องนี้ข้าก็เป็นคนผิดพลาดเอง ถ้าหากว่าข้าไม่คิดที่จะหนีออกมาจากจินถิงซานแบบนี้ ท่านอาจารย์ก็ไม่ต้องลำบากพาข้าออกมาจากพิธีนั่น และป่านนี้ข้าก็คงจะไม่สูญเสียวรยุทธ์แบบนี้หรอก <laughs> ศิษย์พี่ ศิษย์พี่จะต้องไม่เป็นอะไรแน่ๆ ศิษย์พี่ก็แค่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ตอนนี้ท่านอาจารย์แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงออกมาแล้ว ในตอนที่พวกเราอยู่บนแท่นพิธี พวกชาวยุทธฝ่ายธรรมะทั้งหลาย รวมไปถึงพวกจากวิหารปีศาจ พวกมันทุกคนไม่สามารถสู้กับท่านอาจารย์ได้แม้แต่นิดเดียว อาจารย์ของพวกเราเก่งมากๆ ศิษย์น้องเล็ก ตัวเจ้าได้อยู่ที่นั่น และได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ที่นั่นน่ะมีแต่นักบวชหัวโล้นเต็มไปหมด เสียงของไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะน่ารำคาญอย่างกับเสียงของพวกแมลงหวี่แมลงวัน ข้ารู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก แต่ว่าเสียงของนักบวชพวกนั้นไม่สามารถทำอันตรายข้าได้เลยแม้แต่นิดเดียว ในความเป็นจริงยวนเอ๋อที่ได้ยินบทสวดของแอดในตอนนั้นยวนเอ๋อก็ภาพตัดและหลับไปทันทีกรนจนขี้มูกโป่งแต่ว่าหยวนเอ๋อไม่สามารถบอกศิษย์พี่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายซะเหลือเกิน <laughs> เสียงบทสวดนั่นไม่สามารถทำอะไรข้าได้จริงๆนี่นา ข้าก็แค่หลับไปเท่านั้นไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่นิดเดียว ข้าไปก่อนนะศิษย์พี่ ข้าอยากจะให้ศิษย์พี่พักผ่อนให้สบายใจ ศิษย์น้องเล็ก เจ้าเป็นเพียงคนเดียวสินะที่เป็นห่วงข้าจริงๆ ฮ่า ฮ่าพวกเราไปดูข้างบนหน่อยสิไปดูอีกทีนึงพวกเขากลับมาแล้ว นายท่าน นายท่านในที่สุดข้าก็พบกับนายท่านอีกครั้ง นี่เจ้ากำลังตามหาตัวข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ นายท่านพวกเราได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้พานายท่านไปที่คฤหาสน์ของนายพลในเมืองรูนานเพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบขอรับ ตอนนี้ข้าไม่ว่างข้ากำลังยุ่งอยู่ ดูเหมือนว่าการที่จะให้เขาคนนี้ไปพบกับท่านนายพลของพวกเรา มันคงจะเป็นอะไรที่เสียเกียรติสำหรับเขามากเลยสินะ นายท่านขอรับข้าต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ข้าได้พูดผิดไปแล้วข้าไม่ได้ตั้งใจจะให้ท่านนั้นไปหานายพลของพวกเราขอรับ เห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าหน้าที่พวกนี้ต้องการที่จะพาตัวข้านั้นไปพบกับนายพลที่เมืองรูนาน ทางราชวังคงจะรู้เรื่องราวเหล่านี้มาบ้างแล้วเหมือนกัน และถ้าหากว่าข้าไปที่นั่น คนที่ทำร้ายเจ้าเย่จะปรากฏตัวออกมาไหมนะ เปิดเมนูระบบ ชื่อ ลู่โจ เผ่าพันธุ์มนุษย์วรยุทธ์ขั้นหนิงสือแต้มบุญ 4,490 โลกุตรกาย ร่างโลกุตรกายตีบุปผา อายุไข 5,804 วัน การ์ดที่มีการ์ดการโจมตีเพชฌฆาต2ใบ การ์ดป้องกันพลังขั้นสุดยอด2ใบ การ์ดป้องกันชีวิต7ใบ สัตว์ขี่ที่มี ไปเจอบีเอียน อาวุธที่มีอาวุธนิรนามอาวุธห่วงแห่งรัก เคล็ดวิชาเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ โอ้ ตอนนี้เรามีแต้มบุญมากกว่า 4,000 แต้มแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ก่อนหน้านี้ข้าได้ใจจดใจจ่อไปกับการต่อสู้มากเกินไป ตัวข้าจึงไม่ได้สนใจการแจ้งเตือนจากระบบ และเพราะเหตุนี้เอง ตัวข้าจึงไม่ได้สังเกตเลยว่า การทำภารกิจก่อนหน้านี้ทำให้ข้านั้นได้รับแต้มบุญมามากมายขนาดไหน การที่ข้าพาเจ้าเย่กลับมาทำให้ข้าได้รับแต้มบุญทั้งหมด 1,000 แต้ม และข้ายังได้แต้มบุญอีก 1,000 แต้มมาจากการสังหารนักบวชกงซุน การสั่งสอนเจ้าเย่ของข้านั้นก็ยังได้แต้มบุญอีก 200 แต้ม ส่วนแต้มบุญที่เหลือนั้น น่าจะได้มาจากการที่บีเอียนจัดการฆ่าศัตรูที่ขวางทางข้า ช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆ ที่ไอ้เจ้าสัตว์คีบีเอียนสามารถช่วยให้ข้านั้นได้รับแต้มบุญได้เช่นกัน แต่ถึงแบบนั้น การที่จะทำให้ได้แต้มบุญจากบีเอียนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดี ตอนนี้ข้ายังขาดแต้มบุญอีกกว่า 500 แต้ม ตัวข้าก็จะสามารถซื้อร่างโลกุตรกายจตุกายามาได้ ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ข้าได้ใช้การ์ดป้องกันการสุดยอดไป1ใบ และการ์ดการโจมตีเพชฌฆาตอีก1ใบในการสังหารกงซุน ถ้าหากข้าไม่ได้รับรางวัลจากภารกิจ ป่านนี้ข้าก็คงจะขาดทุนไปมากมายกับการต่อสู้แล้ว โชคดีที่ข้าไม่ได้ใช้การ์ดไปมากกว่านี้ ถ้าหากข้าใช้การ์ดไปมากกว่านี้กับการต่อสู้เพียงแค่คนเดียว เมื่อเป็นแบบนั้นมันก็คงจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ ตอนนี้ข้าเหลือการ์ดโจมตีเพชฌฆาตกับการ์ดป้องกันสูงสุดอย่างละ2ใบเพียงเท่านั้น หลังจากนี้ข้าควรจะใช้การ์ดเท่าที่จำเป็นสินะ ในตอนที่บทสวดอปติเยโจมตีข้าเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ก็มีผลต่อตัวข้าทันที มันได้ขจัดผลด้านลบของเสียงบทสวดนั้นทั้งหมด หรือว่านี่มันจะเป็นพลังพิเศษที่มาจากคัมภีร์เล่มนั้น ช่างน่าเสียดายที่ตัวข้านั้นไม่สามารถดึงพลังจากคัมภีร์เล่มนั้นออกมาใช้ได้ ขนาดบทสวดอปติเยของคณะตลกไทยในตำนานยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียว คัมภีร์อักษรสวรรค์นี้มันจะต้องเป็นคัมภีร์ที่ทรงพลังเป็นอย่างมากแน่ๆ สะสมแต้มบุญเพิ่มอีกนิด หรือว่าเพิ่มเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ ข้าควรจะเลือกอะไรดี หรือว่าข้าควรจะเอาแต้มบุญไปสุ่มฉลากจับรางวัลดีไหมนะ แต่ว่าโชคของฉันมันดันไม่ดีซะด้วยสิ สุ่มเท่าไหร่ก็ได้แต่เกลือ ดูเหมือนว่าการสุ่มรางวัลจะไม่เหมาะสมกับฉันสักเท่าไหร่ วรยุทธ์ที่ข้ามีในตอนนี้นั้นอยู่ในระดับต่ำเกินไป ถ้าหากว่าข้ายังฝืนใช้พลังแบบนี้อยู่อีกล่ะก็ บางทีร่างกายของข้าอาจจะไม่สามารถทนรับได้ก็ได้ ตอนนี้ข้าควรจะต้องเพิ่มระดับพลังของข้าให้เร็วที่สุด โดยการเก็บแต้มบุญเอาไว้ซื้อร่างโลกุตรกาย ถ้าหากว่าข้าเพิ่มพลังของร่างโลกุตรกายได้ พลังวรยุทธ์ของข้าเองก็จะเพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย ไม่ว่าการ์ดที่ข้าใช้มันจะทรงพลังมากแค่ไหน สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างนี้มันก็เป็นเพียงแค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นลู่โจก็ได้เก็บตัวอ่านเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์จนถึงเวลาพลบค่ำ
นายท่านขอรับ นายพลเฉาของพวกเราอยากที่จะขอเข้าพบท่านสักหน่อยขอรับ
มีอะไรอย่างนั้นหรือ ข้านายพลเจ้าซูจากเมืองรูหนาน อยากที่จะพูดคุยพบปะกับนายท่านสักหน่อย ไม่ทราบว่านายท่านจะสะดวกหรือไม่
ไม่ว่าง เขาไม่สะดวกหรอกนะ นี่แน่ เอ็ง แล้วหมาเกี่ยวอะไรด้วย
แม่หนู แล้วเจ้าล่ะเป็นใครกัน
วันนี้ปู่ของข้าน่ะเหนื่อยมามากแล้ว นี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน เจ้าคิดจะพบใครก็พบได้ตามใจชอบอย่างนั้นเหรอ
นี่นายพลอย่างข้ากำลังถูกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งสั่งสอนเนี่ยนะ
คุณหนูขอรับ คนผู้นี้ก็คือนายพลแม่ทัพหลวงของพวกเรา เขามีนามว่านายพลเจ้า หยุดได้แล้ว ข้าไม่สนหรอกนะว่านายพลเจ้าอะไรนั่นจะเป็นใคร ถึงแม้ว่าจะยกมาทั้งหมดทั้งมัมเท่งโหนง นายพลมัมนายพลเท่งอะไรมาที่นี่ด้วย ข้าก็ไม่สนใจอะไรอยู่ดีนั่นแหละ ข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าไปพบท่านปู่ง่ายๆแบบนี้หรอกนะ
นี่มันอะไรกัน ทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงไม่มีความกลัวต่อนายพลแบบข้าสักนิดเลยล่ะ
หยวนเอ๋อ
ปล่อยให้พวกเขาเข้ามาข้างในได้
ได้เลยเจ้าค่ะ ท่านปู่
คารวะท่านผู้อาวุโส ตัวข้าเจ้าสู่จากเมืองรูนาน ท่านผู้อาวุโสขอรับ ข้าหวังว่าท่านผู้อาวุโสจะยกโทษให้กับข้าน้อย ที่ข้าน้อยคนนี้นั้นได้เสียมารยาทกับท่านผู้อาวุโสไป
พูดสิ่งที่เจ้าต้องการมาซะ
ข้านั้นได้ทราบข่าวมาว่า ท่านผู้อาวุโสมีเหรียญตาของจักรพรรดิมังกรอยู่กับตัว นี่มันเป็นเรื่องจริงสินะขอรับ เมื่อหลายปีก่อนเหรียญตาจักรพรรดิมังกรได้ตกอยู่ในการครอบครองขององค์จักรพรรดิ มันเป็นเหรียญตาที่สามารถระดมพลของกองทัพจักรวรรดิทั้งหมดได้ ทหารผู้ใดที่เห็นเหรียญตานี้จะต้องทำตามคำสั่งของผู้นั้นโดยทันที เปรียบเสมือนว่าองค์จักรพรรดิเสด็จมาเอง แต่ว่าต่อมาไม่นาน เหรียญตานี้ได้หายสาบสูญไป
เลิกอ้อมค้อมสักที ข้าบอกให้เจ้าพูดธุระของเจ้ามา
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยก็แล้วกัน ได้โปรดยอมแพ้ และมอบเหรียญจักรวรรดิมังกรนั่นมาให้พวกเราด้วยเถิดนายท่านผู้อาวุโส เจ้ามาที่นี่เพราะว่าเจ้าต้องการเหรียญตราอย่างนั้นสินะ ท่านผู้อาวุโส ข้าไม่ได้ออกคำสั่งกับท่านหรอกนะ ข้าแน่ใจว่าท่านเองก็ไม่ใช่คนธรรมดา ไม่มีคนธรรมดาที่ไหนที่สามารถถือครองเหรียญตรานี้มานานหลายปีได้หรอก ข้าแค่มาที่นี่ก็เพราะได้รับคำสั่งมาเพียงเท่านั้น คำสั่งของใคร ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าถึงแบบนั้นข้าก็มั่นใจว่าคนที่ออกคำสั่งกับข้ามาได้ จะต้องเป็นชนชั้นสูงแห่งพระราชวัง จะต้องเป็นผู้ที่มีวรยุทธ์ล้ำเลิศอย่างแน่นอน คนผู้นั้นได้มาพร้อมกับกฤษฎีกา และเพราะแบบนั้นข้าจึงไม่สามารถขัดขืนคำสั่งของเขาได้ ถ้าหากว่าคนผู้นั้นต้องการเหรียญตรามังกรนี่คืน ก็ไปบอกให้คนผู้นั้นมาหาข้าด้วยตัวเองซะ ท่านผู้อาวุโส เหตุใดท่านต้องทำแบบนี้กันด้วย ข้ารู้ดีว่าตัวท่านนั้นมีวรยุทธ์ที่ลึกล้ำมากเช่นกัน แต่การที่ท่านทำแบบนั้น มันจะทำให้ชนชั้นสูงที่มาจากราชวังขุ่นเคืองได้นะขอรับ ลู่โจได้เงียบและไม่พูดอะไร เขาได้เอามือขึ้นมาลูบเคราเบาๆ เขาจะทำยังไงกันนะ หยวนเอ๋อ ส่งเขากลับไปได้แล้ว เอ๊ะ นี่ท่าน ไม่ต้องมาเอ๊ะ ไปซะ ไปซะ นี่มันอะไรกัน เด็กผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงอารมณ์ร้ายเช่นนี้กันล่ะ ทำไมนางถึงได้แตกต่างจากท่านปู่ของนางมากถึงขนาดนี้ เด็กคนนี้อยู่เหมือนกับว่าไม่เคยได้รับการอบรมมาก่อน ไม่สิ บางทีท่านผู้อาวุโสท่านนี้เองก็อาจจะเป็นคนประหลาดด้วยเช่นกัน
ยังอีก ยังอีก ยังไม่ไปอีก นี่กำหมัดเลยนะ เห็นหรือเปล่า
ฮ่า ข้าสับสนไปหมดแล้ว ซูผิงเป็นใครกันแน่ ใครเป็นคนส่งเขามา เอ๊ะ
แน่นอนว่าไอ้เจ้านักดาบซูผิงนั่น มันก็เป็นคนที่มาจากราชวังเช่นกันไงล่ะ ท่านผู้อาวุโส พวกเราพบกันอีกแล้วนะ <laughs>